สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าใครได้ติดตาม YouTube บ้านไร่สายทองอยู่ตลอดนะครับ จะรู้ว่าผมมีทั้งคลิปที่ปลูกผัก แล้วก็มีคลิปที่พาเข้าป่าด้วยนะครับ เข้าป่าไปหาเห็ด หาสัตว์ หาแมลง หาหาของป่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยเวลาที่เข้าป่าก็จะมีเจ้าหมานะครับ สองสาม ตัวเนี่ยตามเข้าป่าไปด้วย แล้วก็หมาพวกนี้เนี่ยมันเป็นหมาที่แบบชอบล่าสัตว์ครับ บางทีก็เจอไก่ป่า เจอกระต่าย เจอนก เจอแมลง เจออะไรพวกนั้นนะครับ มันก็จะไล่ล่าครับ แล้วก็ในบางครั้งก็จะเจองูอะไรแบบนี้นะครับ บางครั้งเจองูน้องหมาพวกนี้มันก็จะเห่าครับ ทำให้เราได้รู้ตัวก่อน แต่ว่ามันก็ไม่เคยจับสัตว์อะไรได้สักตัวเลยนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ครับ ในระหว่างที่ผมเข้าป่ามาเก็บเห็ดเนี่ย เจ้าหมาตัวนี้ครับ เจ้าจินตลา ชื่อว่าจินตลานะครับ มันพยายามที่จะตะกุยตะกุยต้นไม้ แล้วก็มีโพรงอยู่บริเวณต้นไม้แบบนี้แหละครับ ผมก็เลยลองเดินเข้าไปดู เอาไฟจากโทรศัพท์ส่องดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยมันจะเป็นโพรงแบบนี้นะครับ พอผมเอาไฟส่องดูเนี่ยก็เหมือนมีตัวอะไรบางอย่างเป็นขนปุยๆนอนอยู่ภายในรูภายในโพรงครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเจ้าที่อยู่ในโพรงเนี่ยมันคือกระรอกไทยหรือว่ากระรอกบินนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ใครที่พอจะรู้จักกระรอกไทยหรือว่ากระรอกบินลองมาดูกันนะครับ มันจะมีขนปุยๆสีแบบนี้ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่กระแตนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวกระแตเนี่ยที่บ้านผมผมจะรู้จักครับ หลังของมันจะเป็นลายแถบเส้นยาวสีน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะครับ ลายสีน้ำตาลดำ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยขนมันจะปุยๆสีออกน้ำตาลออกเทาสีแบบนี้ไปทั่วตัวเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริเวณเท้าของมันเนี่ยก็จะเป็นแต้มสีขาวด้วย เห็นไหมล่ะครับ ลองสังเกตดูดีๆบริเวณปลายเท้าของมันที่อยู่ในมุมมืดๆนะครับ บริเวณปลายปากจะมีแต้มสีขาว นิ้วเท้าเป็นสีขาวแบบนั้นล่ะครับ ใครที่พอจะรู้จักกระรอกไทยหรือว่ากระรอกบินลองมาสังเกตกันดูนะครับ ส่วนเจ้าเจ้าตัวที่อยู่ในนี้เนี่ยที่แน่ๆผมคิดว่าเป็นกระรอกครับ แต่ไม่มั่นใจว่าเป็นกระรอกไทยหรือว่ากระรอกบิน มันมีอยู่ประมาณสามตัวเท่าที่ส่องดูนะครับ แต่ต้องขอบอกให้สบายใจไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเจ้ากระรอกทั้งสามตัวเนี่ยผมไม่ได้จับมาครับ เพียงแค่ส่องแล้วก็ถ่ายมาให้ดู ส่วนใครที่รู้จักว่าจริงๆแล้วมันคือชนิดไหน คือกระรอกไทย หรือว่ากระรอกบินลองมาคอมเมนต์ลองมาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากถ่ายมาให้คุณผู้ชม ถ่ายมาให้น้องๆได้ดู มันนอนหลับอยู่ในโพรงแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวลองดูกันยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นเจ้ากระรอกไทยหรือว่ากระรอกบินมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ